สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำนายกันนะคะว่าเทพประจำตัวอยากบอกอะไรเราค่ะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และใบที่ 4 ค่ะ ขอให้เพื่อนตั้งสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยใบที่ 1 นะคะ ใบที่ 1 เขาบอกว่าตัวของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยความพยายาม บางครั้งอาจจะมีอุปสรรค มีนู่นมีนี่ให้คุณต้องทำ มีนู่นแบบให้คุณเก็บเกี่ยว ให้คุณแบบว่าผ่านด่านทดสอบ แต่ในที่สุดเห็นปะ คุณก็ทำได้ เห็นไหมคะ แต่ทีนี้คือมันจะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆว่านั่งนอนมาถูก10ล้าน มันจะไม่ใช่ไง แต่คือมันต้องทำ แล้วบางทีก็มีคู่แข่งขัน มีอะไรเข้ามาให้คุณแบบเผชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นลูกเล่นสีสันหนึ่งของชีวิต ค่ะ โอ้โอ ใบที่2นะคะ ซึ่งผึ้งก็เลือกใบนี้ นี่ เมจิเชียน แหม เขาบอกว่าของคุณนะคะ เขาเรียกว่าจริงๆคุณมีความเก่งหลายๆอย่าง หรืออาจจะมีในเรื่องของความรู้รอบตัวค่อนข้างเยอะก็ได้นะ ให้เอาสิ่งเหล่านั้นนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ มาทำให้เกิดแบบเป็นเครื่องมือ เป็นอาชีพในเรื่องของการทำงานหรือการเรียนอะไรต่างๆก็ได้ คือมันสามารถดัดแปลงได้อะค่ะนะคะ เรื่องทุกอย่างมันสามารถเกิดได้ด้วยจากตัวของคุณ แล้วก็ลูกเล่นความฉลาดเฉลียวอะไรต่างๆที่มันมีนะคะ ใบที่3ค่ะ ใบที่3เรียกว่าจริงๆอะค่ะ ก็มีในเรื่องของความมั่นคง แต่ทุกอย่างบางทีกว่าจะได้อะไรมามันจะเหน็ดเหนื่อยก่อน โครงการบางทีมันใหญ่มากนะ แต่มันก็สำเร็จได้นะคะ หรือคุณจะบูชากษัตริย์ องค์ไหนที่คุณนับถือก็ได้ เพราะนี่มันเป็น Emperor ไงคะ แล้วก็ในส่วนของการที่ว่า กว่าจะได้อะไรมาค่ะ มันต้องผ่านด่าน บางครั้งอาจจะต้องมีบริวาร มีลูกน้องที่เชื่อใจได้ มันจะทำให้คุณนะคะ สำเร็จได้ไวขึ้น คือบางครั้งไม่ใช่ว่าตัวคุณจะต้องทำเองคนเดียวทั้งหมดไง อาจจะต้องมีคนแบบว่าเป็นลูกมือเป็นคนคอยช่วยก็ได้ค่ะ ใบที่4ค่ะ ก็คือเทพบอกว่า คือบางครั้งอะค่ะ ตัวคุณรับภาระเยอะ เช่นสมมติว่าทำงานช่วยที่บ้านเยอะ มีงานหลายอย่างที่จะต้องทำ มีหลายอย่างที่ต้องเผชิญอย่างนั้นนะคะ แต่ตัวคุณนะคะ สามารถที่จะแบกรับได้นะ แม้มันจะเหนื่อย แม้มันจะหนัก คุณก็พร้อมที่จะทำเพื่อครอบครัวค่ะ เรียกว่าจริงๆอะค่ะ คือคุณเป็นประเภทแบบไม่ค่อยปล่อยวางอะไรด้วยนะ อันนี้บางอย่างอะมันอาจจะหมายถึงว่าพอเวลาทำงานค่ะ คุณอาจจะไม่ค่อยไว้ใจใคร พอไม่ไว้ใจใครคุณก็เก็บงานทุกอย่างไปทำด้วยตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นว่าโตคุณความรับผิดชอบเยอะงานเยอะงานหนักเกินไปก็ได้นะคะ ดังนั้นอาจจะต้องมีในเรื่องของการแบ่งงานแบ่งเวลาอะไรต่างๆ ให้มันกระจายกันได้ด้วยค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของเพจดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ YouTube TikTok ค่ะ สนใจดูดวงก็ทักมาได้เริ่มต้น 59 บาทนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ